ปิ้งไม่ซ้ำตัวเสียไว้หมื่นกลางคืน เพราะว่าเบ็ดมา
เสียของความหมายไหม
โบโบเสียทุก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 คนกับปิ้งไม่ไหม
สวัสดีครับแม่พี่น้อง เขยเชียงเครือครับ มือนี้เขามาล่า ล่าหนูอีกก็ครับกับทีมงานครับ เขามาทางไหนครับมือนี้
มาทางกันนี่ อำเภอกำมะลาไสครับบ้านนงลิงครับบ้านนงลิง
อื มมันเป็นยังไงครับจะมันบ่
จากหัวเฮงไปเช่าเบื้องเดียวแต่คือครับหมื่นครับ
อื อ
ตามรัก
สวัสดีครับ
ว่างจุ้ยครับผม
มามาครับล่าหนูครับมือนี้ มาทางผมครับกมลาไสครับผม เบิ้ง แต่ละพานเนี่ยครับ
ที่ได้ บ่ได้บ่ครับมือนี่
สัมภาระ
สัมภโลบสัมภโลบ กระจายออกไป
ไอ้มันมาน้องกันครับมือนี้ครับ ติดตามฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับ เขยเชียงเครือครับผม อืมครับพี่น้อง บรรยากาศครับมือนี้ ต้องใส่กระไรอยู่เนาะครับเนาะ ใส่ตะเทียงไปเลยครับ นี่ครับแก้ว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  หวังว่า เจออย่างจังเนาะแล้วนี่ เบิ่งกับ ห้อยหากินได้ไหมครับ ตัวเป็นไงวะเนี่ยเนาะ รุ่น รุ่นจุ๋มจิ๋ม ทำรีปลาไว้ครับพี่น้อง <coughs> พูนหวานครับพูนหวาน เรื่อง กินกันนะครับเนาะ เรื่อง เป็นยังไง เทบันเสียงครับ หากิน ตั้งกระใสกับมือ เรื่องเราเจอข้อง หากินขึ้น มันมาน้องกันครับไปแล้วครับ ติดตามมาเจอยักษ์หางครับแรง ครับ อันนี้ก็ ใส่บ่วงเรียบร้อยนะครับเนาะ บ่วงประมาณแปดสิบลังเนี่ยครับใส่บัวไหล ก็ทางนี้อู้สุดยอดอัศจรรย์ครับ นี่ หลายครับ เรื่อง ขึ้นเดือดครับเรื่อง ไม้กันนี่ครับไม้ปลากล้วยปลาอ่อยครับ ใส่หวานเส้นก็เป็นดอนครับ ทำเล่ในการนะครับ คู่มันก็อ่อยกันครับ เดี๋ยว กลับฐานทัพก่อนนะครับเนาะ หิวน้ำนะครับเมื่อไรเอาน้ำมากินน้ำ พลาดนะครับมือนี่ ว่าอยากให้พี่น้องมาเห็นก็ตายคักเรียบ ทาง วันสนามบินสุวรรณภูมิครับ รันเวย์เบิ้งเนี่ยครับ บอกจริงๆเนี่ย ถ้ามาเลี้ยงถ้าออกนี่ครับ เจอมันเจอครับ อย่างนี้ก็มาลุ้นน้องกันเนาะ ที่ได้ยักหางครับขึ้น ถึงกับไม้ ร่างตัดไปตัดมา เป็นหนูคั่วแล้วนะครับ ไม้คู่ขั้นหน้าเป็นปลูกไว้ กับต้นกล้วยนะครับเนาะ ปลาอ้อยครับ ปลูกอ้อยไว้ ใส่หวานครับใส่หวานมาแดงใส่หวานครับ เป็นครับ ทางหลอดทอเลยนี่ แป้นครับ สงสัย รุ่นจุ้มจิ้ม เอาไว้ครับ ยังได้กระทา รุ่นกันคืนนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขอญาตกลับฐานครับ หิวน้ำครับ นี่พี่น้อง หมูเป็นพัน นี่นี่กันว่าโพด
เพื่อนหัวหน้าวัดแม่
ตามมาหุ้งกินสมมาก่อนครับ ขั้นตอนแรก
แม่นบอกยังไง
สำโนคั่วกันไร
มาเลยมาเลย เป็นลมไม่ได้
มาเด้อเป็นลมก่อนเด้อ
หัวขอหน้าไปข่อยตาไล่ไปได้ข่อยนางของได้ข่อย
โอ้ยว่านั่งกันตายเท่านี้
เขา เขาห่มมาเดียว
พูดเรายางหัวหมดกลับขึ้นมาเมื่อกี้เราเลยไม่ใช่ไปเนาะ
ว่ายังอีกว่ายังอีกกูไปว่า
โอ้ย
กูกูใส่อยู่แล้วนะแม่
มันสั่งกับแกกู
ว่านี่เขาใส่อยู่แล้วจะไปอ้อมไปนี่
เรื่องหมักกอกเนี่ย
เขาเมื่อยเขาอยากกินน้ำไหม
มันห้อนความ
ไปยางมอเตอร์ไซค์
อืมก่อยหนูก่อยว่าย่างอีก
เชิญครับ
ไปยางไปขั้นนั้นยางขึ้นมาขั้นนี่ไปกินอาวันนี่กลับไป
ย่างก็ไปย่างว่าย่างอีกไว้ว่าคือดอกว่ากูว่าขาอ่อนเขาอ่อนเขากูอยากกินน้ำป่ะ
เรื่องห้อนเนาะ
คือดอกว่า ตายก่อนเตี๋ย
ย่างกลับขึ้นมาต้องข่อยเขาโคกเว้ย
โอ้จนนี่เป็นลมร้องกัน
ผมมีอันปวดร้อยเลย
ไป
ผมอยากไอ้โคกไปอยู่เด้ย่างไก่ยังงอยอยู่มือนี่
เมื่อยเขาเมื่อยเขาเฮ้ย
งานเราเดี๋ยวว่าไกลกลับกลับมา
ตารอดตัวนี่มาสั่นตัวเรียนเลยบ่ได้
แล้วมาพูดให้ล่ะพุ่นเป็นบ้านปลายไปถึงเหลืองเลยหอดไป ว่าว่าไก่
โอ้ยบ่ไก่ซ้ำกูเห็น ของข่อยตัดตรงกับบ่ไก่มันอ่อนมันคว้างอยู่เลยไก่
ตัวแบบว่างได้บ่
ว่าน้ำคว้างลองห่อนเตาถ่านกับสั่น
ปวดปวดมือให้กันนอนลงกันสักวัน
มามาตามหงกับบัตรตามหงตามหง
สะเนี่ยบัดนี้นี่สะพี่ว่าง
นี่บอกแก้ว
กินพักเงินได้ป่ะ
บัวเงินดอก
เงินนั่นไฟเลยควันไฟไหม
อันนี้ก็บ่ได้
โอ้ยเจ็บ
บักพีกูว่าตอนนี้
อืม ผมพี่ไก่เนี่ย
กินด้วย
กินหนวด
เบากว่านี้เบากว่านี้
มันบดตัวตาหรอ
สามขวดใหญ่ได้บ่
สามขวดใหญ่ครับ
เข้ม
สามขวด
เข้มบ่จ้ะเข้ม
มื้อนั้นสองขวดใหญ่บ้าสิบ่มกัน
พอดีอ่ะ
บ่พอกินเนาะครับ
ไอ้ว่า มือนี่ขวดเดียวพอแล้ว
นี่ละไอ้เจ๊งก็บอกแบบนี้ละ
มีตั้งใจย่างมือนี่
เที่ยวเมื่อคืนเรา
เอาไว้อยากเขา
เราเดินเดินเดินไปเดินมาห่วยบ่พอกินนี่ดีครับ
ได้ให้เขานี่
ครับครับ
ว่าเราเขากินเบียร์พี่
สรุปหลงจ้าก็ได้ปรุงไม่ก็
เบียร์กับพี่สิ พี่ขวดไหม เบียร์เหลือไปเที่ยวไหม
ผมสู้รถบ่พ่อบ่จ้ะ
ป้าน้ำอยากมาอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวมา
แล้วเพิ่นเฝ้าร้านอยู่เรื่องเขามากินเขาเรื่อง
เขาเจ้ามาอยู่ เดี๋ยวจังบอกมีประสอดไหมไว้หมดแรง
มากับเฮียโอ้พอดี
เฮียโอ้ยมากเลยละโอ้จะไปเจอเฮียโอ้เมาหรอ ตอบมาต้มน้ำมือเนาะ
อีกอกมันสูบป่ามัน
โอ้ยก็บ่มาแล้วเนาะ
มือมันที่หน่อยวะอยากอยากเขา
ตัว เราบอกเอาปลามากินเนี่ยมันตัวมันจับปลาได้ล่ะไอ้วุ้นอะไรวะนี่
เอาเมื่อวันมื้อนี่บ่วันศีล กินเลย
มือหน่อยที่หน่อย
ไอ้แม่นเนี่ย
มือที่ใหญ่
ปั๊มไปก็กิน
โอ้ยเชื่อใจโอ้เอามาแม่น้ำมาตอนแบบนี้
มามา
อหย่างเลย
เอาแม่
ก็จะ
โอ้ ลูกว่า
ใส่เราล่ะ
ต้องต้องใจกี่โมง
ลูกว่าอีวะ
เตือเปลี่ยนมาตั้งคืออย่างขวางเนี่ย
เอาคุณหมักหม้อเนาะครับ
ใส่แต่อันเลี้ยนหลายมันนี่ยาง ขาพันกันไป
โอ้ย
เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
กับพ่อออกมากกับหายดีเพื่อกันนี่กับพ่อออกมานี่
เอ้ย
กับพ่อออกมาไหม
อยากขึ้นไปได้มากเลย
หายดีเพื่อกันเพื่อนนั่น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาไว้ก่อนครับ
มันกินขวดเดียวแล้วสองเดียวเดียวทำมือ ที่อยากไปเบิ่งมองหันว่ามีคอยใหญ่ฟังบ่ดิเดี๋ยวหาโรงเรียนน่ะไหม ทางคนกับประเด็นหาเรื่องทาง
ก็ลงถึงบอกแล้ว
แล้วเลยคุณอาดำอวยไปไหมกันนะ ที่อยากทุกคนไปไปล้างวัดด้วยที่นี่ มันไก่เมี่ยมปวดว่าว่ะ
มาหอดสะพาน
ขี่ไม่เรื่อยว่ะ
แยก
มันก็หัวกูทางกันเลยขี่มึงไงแม่เจ้า
ก็ลงถึงบอกแล้วเมื่อนี้
มาไปเสีย
ครับ
มุนมุนไปเรื่อยดิ เขาไปกินเนี่ยย่างเบ็ดยังก็มายามเบ็ด
มีพวกคน
เดินมาว่าจะดีนะผมมีไฟนั่งครับผมนั่งเลย
เอาไป เราบอกบอก
ปิดประตูขึ้น
ยังกระเบิด
ไปได้ไหน
สวัสดีพี่น้อง
ปิดฟ้าเลย
กินเขาครับผมกินเขา
บ้ากันไป
ลองทางลองทาง
ชีวิตคนเฮาก็ต้องกินขี่สีนวลครับผม
โอ้ปัจจัยชี
ขอโทษที่พูดไพ่รอครับ สมมติกินกระต่ายครับ คนกินส่วนมากบ่ค่อยตายซุบ่กินตายไป
ผู้กินร้ายกับไตกัน
บ่ตายครับบ่ตายซุกินตาย มาแล้วติดคนเขาแล้วมึง
เสียเสียไปกินดูยังยางเนาะ
อยากยากกันกินง่าย
สมหัวสมปลาตะบกหุ่งครับ
ๆอืม
กินซ้ำนี่ก็อยู่ได้ครับจะมีเขา
เออ อย่ามา
เสียตัวพวกบ้าเลย เนี่ย
กินตัวเขาอยากลองตัว
กำเนี่ยขึ้นมากหน่อยกำปอยากใช่ไหม
เขาทีมนี่บ่ตายแล้วครับ แต่ว่าข้าวบ่มีนี่ตาย โอ้คือจาก เอฟ ซี สามห้าบาวเกียบเลยเนาะ
โอ้ บักนั้นไปใจดิ
มักแต่ไปห่างนะครับผู้ชายจะมาไกลผมเลย
ผมร่วมดวงว่ะ
เมียผมมวยเอา เมียผมมวยเอาดิ ปักกันไปห้างเนาะ ใจว่าไงผม
เมื่อวานเมื่อนี่อาบน้ำมาเนาะนอน
มันเขามันเหนื่อยหมดที่ไหน
เขาอันผมเอาไว้เนี่ยตู้แม่มาปิดเขามันเล่น
พอดีอ่ะ
ติ๊บไอ้ติ๊บไอ้เนี่ย
อันนี้แต่กา
โอ้ยเมื่อนี้เขาเหนื่อยเรื่องกินเรื่องอ่อนเดียไปทำ
มันอยู่ใน
เขาหนึ่งบ่สุก
มันพี่เจ้าเห็นพี่เจ้าเห็นไอ้มุก เขาเลยครับผม
ลืมแม่ไม่ได้เหมือนเสามันเขาเขาไม่ไม่เลยอันนี้ทำไม
เนี่ย นี่จันเดียว
ตะกี้ผมกับข่อยเขาจะเช่ามัน
มู
ให้อยู่ยังมา
ผู้ใดนั่น
กินเขาด้วยครับผม
ตักเดียว
แต่ว่าผู้สาวนั่นบอก
ว้ายเอาไปเที่ยวตัวทีวี
เตรียมโต๊ะหอบ
พี่น้องมันแม่น ว่า
พี่น้องทางไหน
บางนี่
พี่น้องเบิดบ้านมันไหม
พี่น้องเบิดบ้านดิ
บางนี่แหละแกล้งนี่แหละเซี่ยวหนูอธิบายแบบนี้
พี่น้องทางไหน
ว้ายมีแต่พี่น้องข่อย
หมอแม่กับว่ากันกินข้าวก้อนบอกคือตึงไหน
กันน้ำแดงครับ
โอ้ยว่ากินมันหันโอ้ท่านอยากให้ข่อยไป
เขาก่อน เขาไปรุ่นมือเนี่ยเขามาเหี่ยวนี่
ยิงเขาเป่าไฟครับจังหวะนี้
ได้พากีเขียว โอ้ย
ว่าหันลูกบัวลูกว่านั่นอันนี้ดอก
ผู้ไปบุญครับจ้าไอ้วนอยู่รถสารขับอย่างนั้นตัวเจ้า ไม่ไม่ข่อยชอบปืนข่อย
แต่รถกับมันเอามือนี่
หมอหมออย่าอย่าไม่พ้นสองรอบบ่แล้ว
มีอยู่มีอยู่
นี่ล่ะ
สามอันพุ่น
จกจกใส่เพิ่นละบ่เขา
บัวมันหล่น
ฮะ
มันสวดเหรอ
อยู่ได้อยู่นั่น
ที่เรือบ่ชอบหนูนี่
ก็นะ ตบโอ้ยเสียแล้ว
พูดพูดพูด
ลูก
เกือบอยู่มันเด็กนี้
โอ้ วันนี้ดีวะ
ก็ว่าบ่ถึงเจอ มันย่างคือบ่วงกับพ่อเด้อ จักสีบจักเศร้าไป
โอ้มันก็มู
คือเก่า
ผู้เลี้ยงงูนี่
พระเอกกับพระเอกคือเก่า
ถาเบิ่งพระเอกอยู่ดอกว่าย่าง
บาดเมียจะไปแวะตลาดน้องซอยดอก
โอ้ยแวะตัวจึ๊บ
ขวบมัน
เซโร่ลูก เว้ย
อนุหันขาถืออนุหันหนาวถือกัน
จำรีบ
ของบ่ใคร
นี่มึงว่าเขาทำมาเกี่ยวขวางเออ
นาน
เกี่ยวขวางยิ่งเถียงว่า
นาน
จับกีดิจ้าคือดิ
นี่นู้นเรื่องปกตินี่ก็ถือเยอะเถอะ
ถ้าเราไปว่าเดี๋ยวจะยิ่งไงยุ่นโบ
ไอ้โอ้โอ้ย
ไม่เอาไหนเขาเทียนเขาเกี่ยวกัน
เบาดีดี
เบาดีเป็นแต่ฮักนี่รุ่น
เออเบาดีครับพวกเรา
ต้องขอยใช้ยิงของเขาซื้อใครเสียบอล
เสียเพื่อน
เสียบอล
ข่อยไม่รู้เนี่ย
มันบอกของเจ้าเอง
เลยบักจอดบนนี้เขาหน้านี่ก็ได้
สร้างสร้างเดียวนี่ละ
ทางเดียวกัน
เขาเงี้ยหัวกระเบา
จอดไม่งามป่ะไม่
ไม่ดู
ไม่มีดวดได้
ย่างดี
อย่าหาของปืนนะดู
เดี๋ยวผมมักแกงๆอย่าปืนผมมักดำ
อันหมวกอายุมันเบาอยู่ต้นแก้นนะบ่
เพชรเพชรปืนครับ
เตะเดียวมือนี่ โอ้
บาทว่าไง
ทำกัน
มันยิ่งไงมันเบา
ว่าอย่างนั้นข่อยมักปืนสีนี่แหละ
หมวกเออ
ไม่เอาข่อยไปข่อยบอกนี่
ตามเปลี่ยน
แต่ขาวอ่ะ
ย้ำซื้อยันตะไบไหล
เออ
ขนาดมันราคาเดียวกัน
เขาข่อยมันยากของเจ้านี่
สร้างเนาะ
ย้ำย้ำซื้อยันตะไบไหล
ย่ำสั่งย่ำสั่งยันตะเลยสั่น
มัน
ไอ้บัวโดน
บัวข่อยใช้ของเขา
เจ้าของสร้างบันิดมันก็เลยผิดแผนสร้างเขาเนี่ยสร้างเขาเคยเห็นเป็นหญิงมา
บัวข่อยมันนี่
ต้องไปสร้าง
ตอนนี้ของเขาไหมอันนี้ของเขาสูงข่อยไว้นี่
นั่นบ่ยิงกว่าเขา
โอ้โหเสียวมายิงกว่าเขา
แม่นยังยาไก่ไหมเมียดหนึ่งคน
โอ้นี่ก็สิบ่ได้กันบ่นี่
ว่าบ่หอดทำข่อย
นี่ฮอดฮอด
โอ้ยเอาใกล้ๆแล้วเอาแม่นใกล้ๆแม่น
เอาใกล้ๆแล้วเนาะ
โอ้ยไปยิงหยางมันไก่ๆยิงไก่ๆจะเนาะ
แบบนี้
เอ้ย
นั่นคงไม่โดนอ่ะ
ว้า
โอ้ยเนี่ยโอ้ย
โอ้ได้กินมัน
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
สั่นมันยิ่งยาก
ฮะ
มันก็ยังฝืน
เมียดเมียนมันจับไง
เกี่ยวเกี่ยวนี่รถ
อนุ
สั่นได้เจ้า
อนุวินอค
ผมจะเป็นยิ่งเลยยังสั่นเลย
เก็บของให้รถไม่ได้หมด
คุณแก้บเข้ามาในตะกี้เขาน่ะ
แมน
ถ้าเขาทหารเขากั้นหายใจเขาได้บาดนีลั่นไก่
โอ้
มันจังนิ่ง
ำต้องกันดิ
ปลายปืนจะบ่
เคยยิงบ่เคยเคยลั่นไก่ว่าเอาเหรียญบาทติดไปปลายปืนห้อยเหรียญบาทตก
เขาเรื่องสองสามเขากั้นหายใจ
สั่น
ยิงจับตัว
บ่เดี๋ยวเขาบอกยิงยิงนี่คันคันเหรียญตกอีกคือหนึ่งพัน
ปืน
นี่วะ
ปืนสั่นจริง
จะทาเบิ่งงูตัวเขา
แห้งเลี้ยงด่วนนี่แห้งสั้น
แฮงแฮงแฮงแน่นอนแฮง
แห้งเลี้ยงด่วนแห้งสั้น
เขาเริ่มให้ใจว่ะเริ่มตีให้ด่วน
ว่ากันกั้นหายใจปุ๊บใส่เลย
เฮ้ยตับเลยเนี่ย
ไก่ปืน
แต่ยังจีกับจีเขาได้อยู่หรอวะ
คอยช้ำเชียว
เนี่ยนะไม่ไปแก่งหรือเปล่า
จังหวะมันจังหวะ
พ่อไปหันนั่นตำรวจตั้งด่านเนี่ย
เขามวยมันเบา
โมงครึ่ง
มาเขามากับตั้งด้าน
เออ
ตั้งแฮงแกเขาเป่าประเทศกัน
เขาว่าเป้าเขาตั้งด้านเบิ่งทะเบียนก็ไปกับพี่ซื่อ
ก็มีศูนย์
อินเตอร์มานว่าบ่นี่
ศูนย์เนาะ
ดันใส่
คือว่ามาครับมามาแน่นอน
มาอย่างมานอน
ผมสิเข่าไฟแดงมันยางรัดหน้ารถผม
ตอนผมมาพุ่นอยู่ไหอีทวนพุ่น
แล้วประเทศนี้
ด้านเลย
มันได้รัดรถเพื่อน
เตรียมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว สถานที่ ผมบ่ได้ก็สลีปครับมื้อนี้เบิ่งเลยครับเบิ่งหู้นี่แปดเอิดเติด
ไปก็ได้พุ่นอ่ะเต็มเจียมพุ่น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 บินอยู่พุ่นนั่นย่างอยู่นั่นไปแล้ว
มาถ่ายมึงอ่ะมู
เป้าบินเป้าบิน
จะเพิ่งเปิดหน้าไฟค่ะเปิดหน้ามีโถไปเลย
ไม่ไม่หน้ามันไทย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 
โง่ใส่เข่าใส่เข่า
เขาครับครับ
ถ่ายแล้วยังไม่สละเลยเนาะ
พอควบประจำทีมงานครับ ทีมงานแดกวิทยาน
จะได้พอคั่วกันนะ
จะได้ผู้ว่าจักโบกนั่นโบกโบกห้าสิบไปเลย
เชี่ยรู้ป่ะ
เชียนเบาเบาใส่นอนเดียวแต่ว่าเศร้าเศร้าแล้ว
พอว่า
เอาสายยาหรือเศร้าหรือวะ
เศร้าเศร้านอนเดียวแล้ว
สี่ปี
สี่ปี
เศร้าเดียว
เศร้าสี่ปีแล้วสู้ดิสี่คน
สี่คนโดไปบอกไปบอกว่าแกเบื่อโจเพราะได้นกหน่อยตัวหนึ่งเห็นไหมเนี่ยว่าเอานี่จ้าของไอ้ตัวหนึ่งไม่ไม่ว่า
เสียตอกเจ้าละโอ้ยตอกมากับต้ม
เดี๋ยวจริงดีมันแกงนะครับกินเนื้อไหม
ฮะ
ติงลี่บ้านแกงนะขามกินเนื้อคนใหม่
จิงลี่
กาแฟปิ้งไม่ซ้ำตัวเสียไว้หมื่นกลางคืน เพราะว่าเบ็ดมา
ใส่ใส่ใส่
ปิ้งไม่เรียอาจารย์เกียมมาซั่น
เสียของก็หมายไหม
โบ่บ่เสียไอ้สุดบ่ทุกทุกคนกับปิ้งไม่แม่มีแต่เฮียโอ้เท่ากินเอียมบ่กินหมู
เจ้าคนเมื่อเนาะ
โบ้ยเออเออว่าว่าซุ่มมันอันนี้ทีมไม่นี่
น้ำน้ำเหมือนเศร้าผมเอาค้างไปไฟเนาะ
แม่ไผบ่เอาดี
กลับขึ้นมาเนาะว่าจะมากินนะครับ
อืม
ไอ้ไอ้เจมเห็นนั่นหนูอ่นหัวหนูว่าสันห่วยเฮียโอ้หยัดใส่ถุงขอบแขบไว้สันโอ้บ่ได้เลย น้ำปลาเนี่ยยังไม่